สูตรเด็ด ดับกลิ่นฉี่เหม็นหึ่ง ห้องน้ำไร้กลิ่นเหม็น ช่วยกำจัดคราบสุขภัณฑ์สะอาดมาก สวัสดีค่ะ วันนี้มนจะมาบอกเคล็ดลับกำจัดกลิ่นห้องน้ำด้วยวัตถุดิบธรรมชาติ บ้านใครมีกลิ่นง่าย มีกลิ่นไม่พึงประสงค์ มาดูวิธีการแก้ปัญหาพร้อมๆกันเลยค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ นั่นก็คือมะกรูด โดยมะกรูดจะเตรียมมาทั้งหมด หก ลูก เพราะว่าสูตรที่เราจะทำในวันนี้ เราจะทำถึง สอง สูตรด้วยกันค่ะ มาเริ่มทำสูตรที่หนึ่งกันเลยค่ะ สูตรนี้จะช่วยดับกลิ่นเหม็นในห้องน้ำได้ดีมากๆ สูตรที่หนึ่ง สูตรนี้ทำง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่เรานำมะกรูดที่เราเตรียมไว้ จากนั้นก็ใช้มีดปอกผิวมะกรูดออกมา ค่อยๆหั่นผิวส่วนบนของเขาเท่านั้นนะคะ ผิวของมะกรูดจะมีรสปลาหอม แล้วก็มีน้ำมันหอมระเหยอยู่เป็นจำนวนมาก และผิวของมะกรูดเนี่ยยังเอาไปทำได้อีกหลายอย่างเลยค่ะ ทั้งเอาไปทำยา เอาไปทำอาหาร และที่สำคัญผิวของมะกรูดเราสามารถนำไปสกัดเป็นน้ำมันหอมระเหยได้ เพื่อใช้แต่งกลิ่นหรือว่าดับกลิ่นได้ค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่หั่นครบหกลูกแล้วปริมาณของเขาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วบ้านใครที่ชอบซื้อขนมจีนมากิน แล้วก็มีตะกร้าเหลืออยู่นะคะ ก็นำตะกร้าเนี่ยมาใส่ผิวมะกรูดที่เราหั่นไว้ได้เลยค่ะ ข้อดีของการใช้ตะกร้าแบบนี้ก็คือ รอบๆของเขาจะมีรูระบายอากาศอยู่ ซึ่งรูเนี่ยไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไป ทำให้เวลาเอามาใช้แล้วสามารถระบายกลิ่นออกมาได้ดีค่ะ เอาละค่ะ มาดูสูตรที่สองต่อเลย สูตรนี้จะเป็นน้ำยาขจัดคราบแล้วก็กลิ่นในโถสุขภัณฑ์วิธีการทำก็คือให้ทุกคนนำลูกมะกรูดที่เราปอกเอาผิวออกไปเรียบร้อยแล้วเมื่อสักครู่ เสร็จแล้วก็ใช้มีดผ่าหรือว่าหั่นมะกรูดให้เป็นชิ้นเล็กๆ โดยจำนวนของมะกรูดที่เราจะใช้นะคะ ก็คือ หก ลูกตามที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ ตอนนี้มนก็หั่นมะกรูดเสร็จเรียบร้อยแล้ว และอีกหนึ่งขั้นตอนต่อมานะคะ ก็คือให้ทุกคนเตรียมเครื่องปั่นค่ะ เสร็จแล้วก็นำมะกรูดเนี่ยใส่ลงไปในโถปั่นได้เลย จากนั้นก็เติมน้ำเปล่าเล็กน้อย เพื่อให้เครื่องปั่นทำงานได้สะดวกขึ้น แล้วก็ปั่นให้ละเอียดได้เลย พอมะกรูดของเราละเอียดดีแล้วนะคะ จากนั้นก็เอามากรองอีกรอบนึงค่ะ โดยการเทลงไปในกระชอน พอเทลงไปแล้วก็ใช้ช้อนนะคะค่อยๆคั้นเอาน้ำของมะกรูดเนี่ยค่ะออกมา นี่นะคะ หลังจากที่เรากรองเสร็จ เราก็จะได้น้ำมะกรูดข้นๆแบบนี้เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ และหลังจากที่เราได้น้ำมะกรูดแล้วนะคะ ก็คือให้ทุกคนเตรียมขวดพลาสติกมาหนึ่งขวด จากนั้นก็เทน้ำมะกรูดลงไปค่ะ ในขณะที่มนเทลงไปเนี่ยจะสังเกตเห็นเลยว่าน้ำมะกรูดของเราเนี่ยจะมีความเข้มข้นมากๆ ที่เราเอาน้ำมะกรูดเข้มข้นขนาดนี้นะคะ ก็เพราะว่าเราต้องเอาไปผสมอีกรอบนึงค่ะ สิ่งที่เราจะต้องผสมลงไปนั่นก็คือน้ำส้มสายชู โดยน้ำส้มสายชูนะคะ เราจะใช้จำนวน สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร พอตวงเสร็จเรียบร้อย ก็เทน้ำส้มสายชูผสมลงไปในน้ำมะกรูดที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ นี่นะคะ เทใส่ลงไปปิดฝา แล้วก็ทำการเขย่าทุกอย่างให้เข้ากัน เพียงเท่านี้เราก็ได้น้ำยาขจัดคราบโถสุขภัณฑ์พร้อมดับกลิ่นมาใช้แล้วค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะนำไปใช้นะคะ ให้ทุกคนมาเจาะรูที่ฝาแบบนี้ก่อนนะ เพื่อที่เวลาใช้งานเนี่ยจะได้สะดวกค่ะ และตอนนี้มนก็ทำทั้งสองสูตรเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะใช้งานแล้วค่ะ มาค่ะ เราไปดับกลิ่นห้องน้ำกันเลยสำหรับสูตรที่หนึ่งนะคะ วิธีการใช้ก็ไม่มีอะไรมาก หลังจากที่เราได้ผิวมะกรูดมาเสร็จเรียบร้อย ใส่ตะกร้ามาแบบนี้แล้วนะคะ ก่อนที่จะเอาไปวางในห้องน้ำให้ทุกคนขยุมขยุมให้กลิ่นของน้ำมันหอมระเหยออกมานิดนึงค่ะ จากนั้นก็นำตะกร้าผิวมะกรูดไปวางตามจุดที่เราต้องการ หลังจากที่วางไปแล้วกลิ่นของเขาเนี่ยจะฟุ้งกระจายทำให้ห้องน้ำของเรามีกลิ่นหอมสดชื่นมากๆค่ะ และสูตรที่สองสูตรนี้เราจะนำไปล้างชักโครกของเรากันค่ะ ก่อนที่จะใช้ก็เขย่าเขย่านิดนึง เสร็จแล้วก็นำน้ำยาที่เราทำขึ้นไปราดตามโถสุขภัณฑ์ได้เลยค่ะ โดยเฉพาะชักโครกนะ เขามักจะมีคราบแล้วก็มีกลิ่นเป็นพิเศษ โดยเฉพาะช่องน้ำไหลของชักโครกมักจะมีคราบสกปรกง่าย ดังนั้นเราใช้น้ำยาที่เราทำขึ้นเนี่ยฉีดๆไปให้หมด เสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาที เสร็จแล้วก็ใช้แปรงขัดๆอีกรอบนึงเพื่อขจัดคราบต่างๆที่ติดอยู่ตามชักโครกนะคะ วิธีนี้จะช่วยทำให้คราบเนี่ยหลุดออกไปง่าย ที่สำคัญช่วยขจัดกลิ่นเหม็นกวนใจในห้องน้ำของเราหายเกลี้ยงเลยค่ะ ใครที่มีปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นแรงลองทำวิธีนี้ได้เลยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องสรรหามาทำค่ะ